ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ คือมันเหมือนเรามีจิ๊กซอว์อยู่ 4 ชิ้น ที่ดูเผินๆแล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวกันเลย
ครับ
ชิ้นแรกนะคะ คือการบุกรุกที่ดินสาธารณะ โดยนักการเมือง ชิ้นที่ 2 คือมีสวนสัตว์เถื่อนที่เปิดแบบเย่กฎหมายมานานหลายปีเลย ชิ้นที่ 3 คือบ่อทรายริมแม่น้ำโขงที่สร้างมลพิษ และชิ้นสุดท้ายคือข้อกล่าวหาเรื่องเงินสีเทาในแวดวงข้าราชการท้องถิ่น วันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกเอกสารร้องทุกข์ฉบับหนึ่ง ที่เขาอ้างว่าจิ๊กซอว์ทั้ง 4 ชิ้นนี้เนี่ยต่อกันเป็นภาพใหญ่ภาพเดียว นั่นก็คือภาพของผู้บริหารสูงสุดในจังหวัด ที่อาจจะกำลังละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอยู่ค่ะ
ซึ่งเป็นเอกสารที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การร้องเรียนเหตุการณ์เดียวนะ แต่มันคือการพยายามสร้างรูปแบบของพฤติกรรมขึ้นมา เพื่อจะชี้ให้เห็นปัญหาระดับโครงสร้างเลย เอกสารฉบับนี้นะครับ ยื่นเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2569 โดยร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ซึ่งท่านก็เป็นประธานชมรมรักมุกดาหาร แล้วก็เป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเสรีรวมไทยด้วย คือพุ่งเป้ากล่าวโทษไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารโดยตรงเลยครับ
โดยใช้ข้อกฎหมายมาตราสำคัญที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันนะคะ ก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ว่าด้วยเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เอาละค่ะ ภารกิจของเราวันนี้คือการมาลองต่อจิ๊กซอว์4ชิ้นนี้ไปพร้อมๆกัน เพื่อทำความเข้าใจว่าคำกล่าวหาในแต่ละกรณีเนี่ยมีรายละเอียดและความหนักเบาแค่ไหน แล้วมันประกอบขึ้นเป็นภาพที่ผู้ร้องต้องการจะสื่อได้จริงหรือเปล่า
มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยไหมครับ ที่ดินสาธารณะตาดแคน
ได้เลยค่ะชิ้นนี้ คือมันเป็นเรื่องคลาสสิกของปัญหาการเมืองท้องถิ่นเลยนะคะ ในเอกสารระบุว่ามีกลุ่มนักการเมืองเข้าไปใช้อาคารบนที่ดินสาธารณะ ทั้งที่เทศบาลเมืองมุกดาหารเคยมีคำสั่งห้ามใช้อาคารนั้นไปแล้ว ตามพรบควบคุมอาคาร
อ๋อ ก็คือมีคำสั่งทางปกครองออกมาแล้ว แต่กลับถูกเพิกเฉย
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือคำร้องระบุตัวตนชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นอดีตสสและอดีตสจของมุกดาหาร ซึ่งปัจจุบันจะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสจากพรรคการเมืองใหญ่ด้วย เข้าไปจัดกิจกรรมทางการเมืองกันอย่างเปิดเผยเลยคำถามสำคัญที่ผู้ร้องชี้เป้าไปก็คือทำไมผู้ว่าซึ่งทราบเรื่องนี้ดี ถึงไม่สั่งการให้มีการดำเนินคดีหรือรื้อถอนอะไรเลย
ครับ จุดเนี้ยแหละครับที่มันยกระดับเรื่องจากการบุกรุกธรรมดา ให้กลายเป็นเรื่องการท้าทายอำนาจรัฐ คือในเชิงโครงสร้างการปกครองเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเทศบาลอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีหน้าที่โดยตรงในการดูแลรักษาที่สาธารณะตามประมวลกฎหมายที่ดินด้วย การที่คำสั่งของเทศบาลถูกเมินเฉย แล้วผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่ากลับนิ่งเฉยตามไปด้วย ในมุมของผู้ร้องมันจึงเข้าข่ายการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างชัดเจนเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการไม่บังคับใช้กฎหมายกับคนคนหนึ่ง แต่มันคือการปล่อยให้คำสั่งของหน่วยงานรัฐ กลายเป็นแค่กระดาษเปล่า
ซึ่งมันก็กระทบต่อความน่าเชื่อถือของระบบทั้งหมด เอาละค่ะ จากเรื่องอิทธิพลของนักการเมืองที่อาจจะดูซับซ้อนหน่อยคำร้องนี้พาเราไปเจอจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไป ที่มันโจ่งแจ้งจนน่าตกใจเลย คือมีสวนสัตว์เถื่อน เปิดมาหลายปี โดยไม่มีใครทำอะไรเลยค่ะ
ใช่ครับ ที่ตำบลคำอาหวน แล้วคำว่าเถื่อนในที่นี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงแค่ไม่มีใบอนุญาตนะ แต่มันคือการเพิกเฉยต่อคำสั่งของหน่วยงานรัฐอย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งนี่แหละคือจุดที่ทำให้เรื่องมันไปไกลกว่าแค่สวนสัตว์ธรรมดา
เดี๋ยวก่อนนะคะ คือมีสวนสัตว์ที่ไม่มีใบอนุญาตดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2564 แล้วพอถึงปี 2568 เทศบาลตำบลคำอาหวนก็มีคำสั่งให้ระงับกิจการ แต่เขาก็ยังเปิดต่อไปได้หน้าตาเฉยอย่างนั้นเหรอคะ แล้วทางเทศบาลทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ทำไมเรื่องนี้ถึงกลางเป็นความรับผิดชอบของผู้ว่าไปได้ล่ะคะ
นี่เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงลำดับชั้นของการบังคับใช้กฎหมายเลย คือพอเทศบาลซึ่งเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นออกคำสั่งแล้ว ผู้ประกอบการไม่ทำตามเนี่ยขั้นต่อไปก็คือต้องอาศัยอำนาจของหน่วยงานอื่น เช่นตำรวจในการเข้าจับกลุ่ม หรือฝ่ายปกครองในการดำเนินขั้นเด็ดขาด ซึ่งทั้งตำรวจและนายอำเภอ ต่างก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเทศบาลมีอำนาจออกตั๋ว แต่ไม่มีอำนาจไปจับคนที่ไม่จ่ายค่าตั๋ว คนที่มีอำนาจสั่งให้ไปจับก็คือผู้ว่านั่นเอง
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลย แล้วในคำร้องก็ระบุตัวเลขที่น่าสนใจมากนะ ว่าการปล่อยปละละเลยนี้ทำให้รัฐเสียประโยชน์จากค่าปรับรายวันตามกฎหมายสาธารณสุข ซึ่งควรจะเก็บได้ถึงวันละ 25,000 บาท
โห วันละ 25,000นี่มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะคะ ถ้าปล่อยมาเป็นปีๆ นี่คือเงินมหาศาลที่รัฐควรจะได้ แต่กลับไม่ได้เพราะไม่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เคสนี้มันดูเป็นรูปธรรมมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมอย่างความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย แต่เป็นความเสียหายที่คำนวณเป็นตัวเงินได้ชัดๆเลย
ใช่ครับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ข้อกล่าวหานี้มีน้ำหนักขึ้นมา เพราะมันแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่จับต้องได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการปล่อยให้มีสวนสัตว์ที่ผิดกฎหมาย แต่คือการปล่อยให้รัฐสูญเสียรายได้ที่ควรจะได้ไปเรื่อยๆ โดยที่กลไกบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ดูเหมือนจะหยุดชะงักไปหมด ซึ่งผู้ร้องก็โยงความรับผิดชอบสุดท้ายไปที่ผู้กำกับดูแลกลไกทั้งหมด ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
พอฟังแบบนี้แล้วจิ๊กซอว์สองชิ้นแรกมันเริ่มต่อกันติดแล้วนะ คือภาพของการปล่อยปละละเลยให้มีการท้าทายกฎหมายอย่างไม่เกรงกลัว คราวนี้มาดูชิ้นที่ 3 กันบ้างค่ะ เรื่องบ่อดูดทรายเถื่อนในแม่น้ำโขงที่ตำบลนาสีนวล เรื่องนี้ดูจะกระทบกับวงกว้างกว่าเดิมอีก
ครับ ประเด็นเรื่องการดูดทรายในแม่น้ำโขงเป็นปัญหาใหญ่ในหลายพื้นที่เลย เพราะมันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ตลิ่งพัง และก็วิถีชีวิตของคนริมน้ำโดยตรง ซึ่งปกติแล้วการจะได้รับอนุญาตเป็นเรื่องที่ต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนมาก
แต่ในคำร้องนี้อ้างว่าใบอนุญาตที่ใช้อยู่เนี่ยไม่ถูกต้อง และที่สำคัญคือไม่ได้ผ่านการทำประชาคมรับฟังความเห็นจากชาวบ้านในพื้นที่เลยด้วยซ้ำ
ซึ่งถ้าเป็นจริงตามนั้นก็เท่ากับว่าเป็นการดำเนินกิจการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมาตั้งแต่ต้นเลยครับ
ผลกระทบที่ตามมาก็ชัดเจนค่ะ ในคำร้องระบุเลยว่าสร้างมลพิษ PM 2.5 จากฝุ่นทรายและการขนส่ง แถมยังทำให้ถนนสาธารณะพังเสียหายด้วย ที่น่าตกใจคือปัญหานี้มันยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี 2565 จนถึงวันที่ยื่นเรื่อง ก็ยังมีการลักลอบดูดทรายกันอยู่
ครับ กรณีนี้มันตอกย้ำภาพของความต่อเนื่องยาวนานของปัญหา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เลยครับ เพราะถ้าปัญหาเพิ่งเกิดอาจจะยังอ้างได้ว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ แต่เมื่อปัญหามันเกิดซ้ำๆเป็นเวลาหลายปีคำถามมันจะย้อนกลับไปที่ผู้มีอำนาจอนุญาตและกำกับดูแลโดยตรง ซึ่งก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด ว่าจะไม่ถึงปล่อยให้กิจกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนขนาดนี้ดำเนินต่อไปได้เป็นปีๆ กระบวนการตรวจสอบและระงับยับยั้งมันอยู่ที่ไหน
มันเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่ไม่เห็น แต่เป็นไปได้ว่าอาจจะเลือกที่จะไม่เห็นหรือเปล่าคะ นี่คือสิ่งที่คำร้องพยายามจะสื่อใช่ไหมคะ
สิ่งแวดล้อม และการบังคับใช้กฎหมายกับภาคเอกชน แต่ชิ้นสุดท้ายนี้เจาะลึกเข้าไปในระบบราชการเองเลย คือข้อกล่าวหาเรื่องการละเว้นการตรวจสอบการทุจริต เรื่องนี้ดูจะแตกต่างจาก 3 เรื่องแรกพอสมควรเลยนะ
แตกต่างในแง่ของตัวละครครับ แต่ไม่แตกต่างในแง่ของพฤติกรรมการละเว้น ที่ผู้ร้องพยายามจะชี้ให้เห็น
เรื่องมันเริ่มจากการมีคนไปร้องเรียนให้ตรวจสอบกำนันคนหนึ่งในอำเภอเมืองมุกดาหาร ข้อกล่าวหาในคำร้องที่เรากำลังดูกันอยู่นี้คือ กำนันคนนี้รับเงินมาจากนักการเมืองกลุ่มหนึ่ง แล้วเอาไปแจกจ่ายต่อให้กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 7 อำเภอเลยค่ะ
อืม เพื่ออะไรครับ วัตถุประสงค์ของการแจกเงินคืออะไร
ในเอกสารใช้คำค่อนข้างแรงเลยค่ะ บอกว่าเพื่อสร้างฐานเสียงและคะแนนนิยม ให้กับกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มการเมืองสีเทา
โอ้โห นี่เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากนะครับ เพราะมันคือการชี้ว่าอาจจะมีการใช้เงินเทาเข้ามาแทรกแซงกลไกของรัฐในระดับท้องที่ ซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่คือเจ้าหน้าที่รัฐที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดเลยนะ ถ้ากลไกนี้ถูกครอบงำได้ มันก็ส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งหรือการเมืองในระดับใหญ่ได้เลย
ประเด็นก็คือเมื่อมีการร้องเรียนเรื่องนี้ไปที่ผู้ว่าแล้วคำร้องกล่าวหาว่าเรื่องกลับเงียบหาย ไม่มีการเร่งรัดให้นายอำเภอซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของกำนันตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างจริงจัง หรือว่าแจ้งความคืบหน้าใด ๆ ให้ผู้ร้องทราบเลยค่ะ
ในเอกสารร้องทุกข์มีการใช้ถ้อยคำทางกฎหมายที่คมคายมากนะครับ คือคำว่า ประวิงเวลาเอื้อประโยชน์แก่ผู้กระทำผิด คำนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าในทางกฎหมายเนี่ยการไม่ทำอะไรเลย หรือการทำช้าๆของเจ้าหน้าที่รัฐ ก็สามารถถูกตีความว่าเป็นการกระทำเพื่อช่วยเหลือผู้กระทำผิดได้เหมือนกัน คือไม่จำเป็นต้องไปรับเงินหรือสั่งการอะไรโดยตรง แค่ดึงเรื่องไว้เฉยๆ ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดได้แล้วครับ
โอ้ นี่เป็นมุมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าการอยู่เฉยๆของเจ้าหน้าที่ก็มีความผิดได้เหมือนกัน ถ้าการอยู่เฉยๆนั้นมันส่งผลเสียต่อส่วนรวม หรือไปเอื้อประโยชน์ให้ใคร
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรื่องนั้นเป็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการทุจริต ซึ่งมีพรบปปชกำหนดบทลงโทษไว้อย่างชัดเจน การไม่เร่งรัดดำเนินการสอบสวน จึงอาจถูกมองว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐได้
เอาละค่ะ ตอนนี้จิ๊กซอว์ทั้ง 4 ชิ้นวางอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ทั้งเรื่องที่ดิน สวนสัตว์ บ่อทราย แล้วก็เงินเทาในระบบราชการ พอเอามารวมกันแล้วภาพที่ปรากฏออกมามันคืออะไรกันแน่คะ ผู้ร้องกำลังพยายามจะบอกอะไรเรา
คือถ้าเราถอยออกมามองภาพรวมนะครับ จะเห็นว่าผู้ร้องไม่ได้ต้องการให้เรามองสี่เรื่องนี้แยกจากกัน แต่ต้องการให้เราเห็นเส้นด้ายที่ร้อยทั้งสี่เรื่องเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งเส้นด้ายนั้นก็คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดตามมาตรา 157 นั่นเองครับ เขากำลังจะบอกว่า นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดหรือการตกหล่นในกรณีเดียว แต่มันคือรูปแบบของการบริหารงานที่ล้มเหลว ในการปกป้องผลประโยชน์ของรัฐและประชาชน
เหมือนกับการจะบอกว่าถ้าควันขึ้นที่เดียวอาจจะแค่ไฟไหม้เล็กๆ แต่ถ้าควันขึ้นพร้อมกัน 4 ที่ในบ้านหลังเดียวกัน มันอาจจะแปลว่าโครงสร้างของบ้านทั้งหลังกำลังมีปัญหาแบบนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ใช่เลย และเพื่อสนับสนุนข้อกล่าวหานี้ ในเอกสารก็อ้างอิงอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่ผู้ว่าควรจะทำแต่ไม่ได้ทำไว้ชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นอำนาจกำกับดูแลข้าราชการตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน อำนาจดูแลที่สาธารณะตามประมวลกฎหมายที่ดิน อำนาจกำกับดูแลเทศบาลตามพรบเทศบาล หรือหน้าที่โดยรวมในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามประมวลกฎหมายอาญาครับ
แล้วเป้าหมายสุดท้ายของหนังสือร้องทุกข์ฉบับนี้คืออะไรคะ เขาต้องการให้เกิดอะไรขึ้น
เป้าหมายสุดท้ายที่ระบุไว้ชัดเจนในเอกสาร ก็คือต้องการให้พนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจ รับเรื่องนี้ไว้เป็นคดีอาญา และก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้ว่าราชการจังหวัด และที่สำคัญที่สุดคือให้ส่งสำนวนต่อไปยังคณะกรรมการปปช เพื่อให้ตรวจสอบในเชิงลึกต่อไป ถือเป็นการใช้ช่องทางทางกฎหมาย เพื่อตรวจสอบผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดอย่างเต็มรูปแบบเลยครับ
วันนี้เราได้ต่อจิ๊กซอว์4ชิ้นที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากเลยนะคะ ตั้งแต่การบุกรุกที่ดินตาดแคนสวนสัตว์เถื่อนคำมะฮวน บ่อทรายริมโขง ไปจนถึงการไม่ตรวจสอบข้อกล่าวหาเรื่องเงินเทา
ทั้งหมดนี้ถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกันภายใต้ข้อกล่าวหาใหญ่คือ การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร
ครับ และต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่า ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ คือข้อมูลและมุมมองจากฝั่งของผู้ร้องทุกข์ ซึ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมเท่านั้น หลังจากนี้ยังต้องมีการสอบสวนหาข้อเท็จจริง และให้โอกาสฝั่งผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาอย่างเต็มที่
แน่นอนค่ะ เรานำเสนอข้อมูลจากเอกสารที่ได้รับมา เพื่อให้เห็นภาพรวมของข้อกล่าวหา
แต่ไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายของคดีนี้จะเป็นอย่างไรคำถามที่น่าสนใจและน่าจะชวนให้ขบคิดต่อก็คือ เรื่องราวแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนคนหนึ่ง กับกลไกการปกครองขนาดใหญ่ในระดับท้องถิ่น มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับช่องทางในการตรวจสอบผู้มีอำนาจที่ประชาชนพอจะใช้ได้บ้าง และที่สำคัญกว่านั้น จะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมโดยรวมเมื่อความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อกลไกของรัฐ ที่ควรจะปกป้องพวกเขาเริ่มสั่นคลอนลงไป